นี่ก็เป็นบ้านพักของหมอป๊อปนะคะ ที่ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว บ้านพักข้าราชการก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้านนะคะ ไม่รู้ว่าต้นอะไร เราก็จะมี เอ่อ ต้นกะทกรกป่านะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งต้นกะทกรกป่าเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายต้นตำลึงนะ เขาก็จะขึ้นพันแล้วก็คลุมต้นไม้หมดเลย บางคนก็อาจจะเรียกว่าตำลึงทองนะ ก็แล้วแต่พื้นที่นะคะ แต่ละที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกันค่ะ พี่อ้อเห็นว่าเขารกนะ ก็เลยจะตัดทิ้งนะคะ ก่อนที่จะตัดก็เลยจะมาถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนนะคะ สมัยนี้นี่ก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่ากะทกรกป่าเนี่ยก็เป็นพืชที่เกือบจะสูญพันธุ์แล้วนะ พี่อ้อว่าบางพื้นที่ก็หาแทบไม่ได้เลยนะคะ เวลาที่มาเยี่ยมบ้านหมอป๊อปเนี่ย พี่อ้อก็จะถางหญ้าแล้วก็ตัดต้นไม้ที่รกๆออกนะ เพราะว่าก็กลัวพวกสัตว์มีพิษนะคะ หมอป๊อปก็ทำงานเกือบทุกวันนะคะ ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ ก็หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่ว่าก็จะต้องอยู่เวรนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลเนี้ยทั้งโรงพยาบาลก็จะมีหมอแค่สามคนนะ ก็จะเฉลี่ยกันอยู่เวรคนละประมาณสิบเวรนะคะ สิบเวรต่อสามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือน ซึ่งก็ถือว่าหนักมากๆเลยนะ พอถึงวันหยุดนางก็เหนื่อยหมดแรงค่ะ เอาแต่นอนดูหนังของ Netflix เลย <laughs> แม่ก็เลยต้องทำให้ทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย กะทกรกป่าก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่หายากนะคะ ก็มีสรรพคุณมากมาย จำไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ <laughs> จริงๆแล้วยอดแล้วก็ผลอ่อนๆเนี่ยก็กินได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ควรเอาไปต้มให้สุกก่อนนะ เพราะว่าถ้าเผื่อกินดิบๆก็อาจจะทำให้มีรสเบื่อแล้วก็เมาได้นะคะ ส่วนลูกสุกๆ ลูกที่สีเหลืองๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะกินแบบสดๆได้เลยนะ ก็จะมีรสหวานอมเปรี้ยวอร่อยดีค่ะ ที่นี่นกพิราบเยอะมากเลยนะคะ นกพิราบก็คงจะไปกินลูกกะทกรกป่าที่แก่แล้วนะคะ ที่เป็นลูกสีเหลืองๆอ่ะ เขาก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็อาจจะมาถ่ายมูลเอาไว้แถวนี้นะ ก็เลยขึ้นเป็นต้นกะทกรกป่า ซึ่งก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านของพี่ป๊อปนะ ที่บ้านคนอื่นพี่อ้อก็เห็นว่ามีเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันรกเกินไปอะนะ พี่อ้อก็เลยต้องตัดออกนะคะ ก็กลัวพวกสัตว์มีพิษหรือว่าพวกงูอะไรต่างๆ เขาจะมาอาศัยอยู่นะ ก็แบบนี้ละค่ะ มาแต่ละทีก็ ต้องมาแบบ เอ่อ ทำความสะอาดแล้วก็มาดูแลความเรียบร้อยของบ้านให้เขานะคะ หรือว่าบริเวณรอบบ้านนะ พี่อ้อก็จะพยายามทำให้ดูโล่งๆไม่รกนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ